Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วนะครับ Hollywood Game Night Thailand ในรอบแจ็คพอตของเรานะครับได้เลือกกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับสองคนที่จะคว้า หนึ่งแสนบาทให้กับน้องลีน่านะฮะ
เรียกว่าสองคนนี้
คว้า
คว้า
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ยดังไม่ค่อยดีนะเราอ่ะ
โอ้โหตึง ล้างไม่ได้ล้าง
เฮ้ย ตักครับกติกาของเราคือถ้าเกิดว่าสองคนนี้ยืนอยู่ตรงนู้นน้องลีน่านั่งอยู่จะไม่เห็นชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังเขาใบ้มาโดยที่ไม่เอ่ยชื่อนั้นนะครับตอบถูกหนึ่งชื่อได้ไป สองพัน บาทพอมันครบสิบชื่อมาแล้วมันกลายเป็น หนึ่งแสน บาททันที
ไม่ได้จะได้ไปซื้อหวย
ไปซื้อหวย
จะเอาไปซื้อหวยทันทีที่เหลืออยู่ที่นั่งอยู่ตรงนี้จะไม่มีใครช่วยเลยนะฮะ
ไม่ต้องช่วยนะ
กลับบ้านได้ยัง
ไม่ต้องช่วยนะ
กลับบ้านได้ยัง
ยัง
หมดแรงแล้ว
แต่อย่าฟาวนะครับอย่าพูดทับศัพท์อย่างเช่นเบิร์ดกับนกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้นะแล้วก็พยายามจะใบ้ผลงานของเขาเป็นแฟนใครอะไรยังไงข่าวข่าวที่มันเกิดขึ้นมาถ้าตอบได้สิบเอาไป หนึ่งแสน บาททันทีนี่คือซุปตาเต็มสิบเข้าที่
ลุยขอให้ได้
นั่งครับนีน่านั่งเลย
หนึ่งแสนบาท
พร้อม เก้าสิบวินาทีพร้อมแล้วเริ่ม
แฟนโบเมลดาค่ะ
ทำรายการกิน
เอ้ยใครวะเดี๋ยวก่อน
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่คือเออ
เล็ก
เออ
คุณน้าแล้วมีอะไร
อาเล็ก
อา
อาเล็ก
เออ
เออได้อเล็กธีรเดชถูกต้อง
เธอเที่ยวไทย ผมสั้น
ใหญ่
พี่ปอแปม
ปอมแปมถูกต้อง
เออไม่เอานะเกรงใจ
อุ้ยใครวะ
จอนนี่และ
มาริโอกับอะไรเล่นเกมมาริโอกับอะไรอะไรวิกตอง
หลุยหลุยสกอต
เออ
หลุยสกอตถูกต้อง
อ่าดังในจีนเป็นเล่นผู้หญิงกับผู้หญิงเก็บเงินเรียกว่าอะไรธนาคารอะไรสิน
ธนาคาร
ออมสิน
ออมอะไร
คำว่าออมออมแล้วฮะ
ออมสุชา
โอเคได้
เป็นแมลง
ลิเกด้วยลูกทุ่งด้วยแต่ชื่อเขาเป็นแมลง
ไม่ดำไม่ดำ
แมลงผึ้ง
ไม่ด
ขาวดำ
มีขาว
ขาวอะไร
ขาวอะไรฮะ
ขาวไม่ใช่ใครวะ
แมลงแมลง
ข้ามไปก่อนข้าม
ตั๊กแตนอะไรตั๊กแตนอะไร
ข้ามข้าม
ข้ามไปข้ามไปเร็วอันต่อไป
ตามใจตุ๊ด
อุ้ยตามใจตุ๊ดเอ่อเอ่อ
สุนทรวิเนศอะไร
พี่เพชร
เพื่อนจ้าเพื่อนจ้าเพื่อนจ้า
เอ็มพี่เอ็ม
เอ็มอะไร
เอ็มอะไร
พี่เอ็มเอ็มอะไรนะ
สุนทรวิเนศ
พิธีกร
สุนทรวิเนศ
พิธีกรตี
พี่เอ็มอะไรอ่ะ
พิธีกรตีสิบชื่ออะไร
ข้ามไปก่อน
คุณอาอะไรคุณอา ข้ามสิข้าม
ข้าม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 
หมดเวลา เอมวิทวัฒน์ เอมวิทวัฒน์เราเกือบจะได้อยู่แล้วเมื่อกี้นี้พยายามจะใบ้ไปเพราะว่าบางทีมันนึกไม่ออกตื่นเต้นเร้าใจอะไรวีตอง
ก๊อตจิใบดีมากแต่ตักพริกไม่มีประโยชน์แต่ตักพริกไม่มีประโยชน์เลย
หลุย ได้ไปหกสิบคำ
โอ้
โอ้ย
ให้เลยเหรอให้เลยเหรอคะ
ไม่มากขนาดนั้นครับนะฮะแล้วได้มาทั้งหมดนะครับในรอบซุปตาเต็มสิบนะครับได้ไปสี่ข้อ แปดพัน บาท อ่ะแค่นี้ก็เหมาแผงได้แล้ว
จ้า
นะฮะเอาไป แปดพัน ก่อนเลยนะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆดาราทุกคนนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์ของเราจะมีนัดกันนะครับอาทิตย์หน้านะครับหกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามกดหมายเลขสามสามได้เลยนะครับแล้วก็กดดูมือถือก็ได้นะฮะที่กดสาม plus ได้เลยนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนพบกันใหม่ที่หน้าสวัสดีครับ
ขอขอบคุณยูโรเค้กวิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึ
อย่าตีตัวเอง
อะไร
จริงนะ
เออ
ไปอั้นมุกมาจากไหนเนี่ย ไอ้แก๊งไฮยีน่า
โอฮาน่าโอฮาน่า
ดู น้ำ
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงได้
ทำไมเก่งจังอ่ะ
ต่อเดี๋ยวเวลาหมด